สวัสดีครับผมชื่อนายสุภกิจสุทธิรักษ์ครับชื่อเล่นชื่อโป้ครับหรือในวงการรถซิ่งเรียกเสียโป้เลสซิ่งครับปัจจุบันทำงานบริษัทครับเป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ครับอยู่แถวระยองครับ บ้านเกิดเป็นคนชุมพรครับ เป็นคนใต้ครับ เรียนอยู่จบสาขา ไฟฟ้ากำลังครับ ก็ไปอยู่ทำงานอยู่ชลบุรีประมาณ10 ปีได้ครับ ก็เริ่มแรกก็เป็นรถคันนี้เลยครับเป็น Isuzu D-Max 1.9 เป็นตัว X-Series ตัวเตี้ย 2017 ครับ ตอนแรกซื้อก็ตั้งใจจะเล่นแบบสไตล์รถเตี้ยๆครับ ก็เลยเห็นรถ X-Series ก็เป็นสไตล์ของตัวเองครับแต่งมาเรื่อยๆครับเก็บโน่นนี่นั่นนิดหน่อย เป็น X-Series ปี 2017 ครับ เป็น หน้า 1.9 ครับ อันนี้เอามาแปลงหน้าเป็นหน้า Stealth 2019 สีเดิมจะเป็นสีขาวครับ สีขาวโรงงาน แล้วก็เอามาทำเป็นสีแดงแก้วมุกทองครับเริ่มแรกก็ตั้งใจจะใส่แค่ล้อแม็กแล้วก็โหลดเตี้ยครับ แต่งไปแต่งมาก็ชอบความชอบเรื่อยๆครับก็เลยแต่งมาเรื่อยๆ ห้องเครื่องทำมาจากร้านพิตาล HPD ครับ ร้านจะอยู่แถวสมุทรสาครแถวบ้านแพ้วครับอุปกรณ์ห้องเครื่องก็เป็นของ HPD ทั้งหมดครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องเดิม 1.9 ครับมีแก้ววาล์วแล้วก็ remap เป็นโบคู่ ลูกแรกจะเป็น 3,000 ติด4ครับลูกที่2จะเป็น F55 ฝาหน้าเกตดีครับระบบน้ำมันจะแปลงเป็น ใส่ regulate ปั๊มติ๊ก
I hunger for those golden times.
Toyo Tires.
ใช้งานปกติจะใส่ท่อลงล่างครับ ท่อขึ้นบนจะเอาไว้แค่ออกงานโชว์ ช่วงล่างจะใส่โช้ควินเนอร์4ต้นครับ หน้า 16 ข้างหลังแกน 20 ส่วนจัดทรงจะเป็นโหลดหน้า 4 นิ้ว หลังโหลด 5.5 นิ้วครับ ด้านหลัง จะดัดแหนบ 2 นิ้ว ใส่ตรงเต 1 นิ้ว แล้วก็กล่องโหลด 2 นิ้วครับ ก็มี A-arm เดี่ยว A-arm เป็นของ MRS ครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องเดิมครับ แค่แก้วาล์วก็ remap จากร้านบุรพาเลสซิ่งครับ ร้านจะตั้งอยู่แถวสะพานบึงครับ ก่อนถึงตลาดวรกิจ งานค้ำจะเป็นงานของไอรอนบาร์ครับ ค้ำท้ายจะเป็น ค้ำ X บวก C แล้วก็ค้ำป้ายทะเบียน เป็นค้ำ K ครับ ส่วนค้ำกระบะหน้าจะเป็นค้ำ C แล้วก็ภายในห้องโดยสารจะเป็นค้ำ K ตีราคาคร่าวๆจะอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นครับ รวมๆขายทางน็อตรวมทางน็อตจะอยู่ประมาณ 35,000ครับ ไม่รวมค้ำ
BRC Go Further Go Faster.
ตกแต่งภายในห้องโดยสารก็จะมีดิฟฟี่ 6 ตัว เซตดี 3 ตัว แล้วก็บัตบูท1ตัว แล้วก็มันตะเกต1ตัวครับ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะของเด็กเลอร์ครับ ใส่ประกับของไอรอนบาร์ ตอนนี้ล้อแม็กจะใส่เป็น CE 28 เป็นงานของโปรแม็กครับ หน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งครับ ยางจะเป็นของเลนเซลครับ หน้า 265/35 ครับ ยางหลังจะเป็น 305/30 เบรกจะเป็นเบรกของมนตรีเบรกซิ่งพระราม 2 ครับ จานขนาด 355 ครับ ขาปั๊มเบรกจะเป็นของงาน พี่มนตรีเบรกซิ่งหมดเลยครับ จะเป็น6 pot ก็อยากจะเปลี่ยนแนวไปใช้ SUV ครับ คันนี้ก็เลยวางแผนว่าจะปล่อย ขาย ครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับ ราคาคร่าวๆที่ตั้งไว้ครับอยู่ประมาณ 700,000 ครับ ราคาต่อรองได้ครับ รวมๆทั้งคันก็อยู่ประมาณ7หลักครับ คุ้มครับ ได้ไปไม่ต้องเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับให้ทั้งคันเลยครับไม่ถอดสักชิ้นก็ชอบครับชอบในการแต่งสไตล์ของตัวเองครับ ถ้าได้เปลี่ยนเป็น SUV ก็เอามาโหลดเตี้ยเหมือนเดิมครับ โหลดเตี้ยแล้วก็เปลี่ยนแม็ก จะทำเป็นรถครอบครัวครับปัจจุบันจะเป็นสมาชิกของคลับหรรษาครับ อยู่โซนแหลมฉบังก็การที่เข้ามาอยู่ในคลับนะครับก็จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การแต่งรถ การใช้รถ แล้วก็ เจอเพื่อนมากมาย ก็อยากฝาก คนที่ขับรถ ซิ่งบนถนนนะครับ พยายามขับด้วยความเร็วที่จำกัดนะครับไม่ขับเร็วมาก ถ้าอยากเล่นให้ไปเล่นในสนามครับ ก็ฝากช่องทางการติดต่อของผมนะครับชื่อเฟซชื่อสุภกิจสุทธิรักษ์นะครับ SUPAKIT นะครับ SOOTIRAK ครับ
Aztec Force โช้คอัพพรีเมียมเกรด ความนุ่มนวลที่แข็งแกร่ง Smooth but strong.